นี่ค่ะแฟนคลับ วันนี้นันเรียกมา ติดตากล้อง นี่น้องน้อย ซื้อเสลือเนาะ มาซื้อเสลือนี่
น้องสอง
เสียบสอง วันนี้เสียบเสียบเสียบหนึ่ง มาเยี่ยมเสียบสอง
ผมไม่ปักหนา
นี่
เอาเลย
เอวและ
อืม เนี่ยตัวของดีกว่า
จิ๊บจ๋า
อยาก
จิ๊บจ๋ายิ้มหวานก่อน ญาติใหญ่ละนี่ญาติใหญ่ละ มาจ้าน้องจ้าน้องเร็วๆ
เราก็เพิ่น้องเออทุกคนเนาะ
เสียหงใหญ่ละ หาชื่อเนาะ
อุ้มเหมือน
น้องเลย
ที่จะอุ้มเหมือนน้องเออทุกคนน้องเออทุกคน
มาเบิ่งการ์ตูนทายเร็วๆ
มาหาน้องการ์ตูนอยู่เนาะ นั่นเออ
ชื่อชื่อ
โอ้โห
ฮะ ญาติใหญ่กันแล้วนี่เอ้า อาชื่อ
จะน่าเออเออ นี่ไง อุ้ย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 เนี่ยเห็นไหม
เจ้าอยู่ซื้อ
พูดอ่ะ
ตาใหญ่ก็เสียบอยู่เด้อ เสียบออกมาที่เลี้ยงตาได้หน่อยนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาละดิ
พูดโอ้ยรำให้น้องดูด้วยลูกโอ้ยดูพี่รำสิลูกอ่ะ พูดอ่ะโอ้ยน้องก็จะเพิ่งเฮ้ย
เสียบไปเถอะน้องน้อยเบิ่ง
คิดว่าจะโดน
ฮะ หลิวเมื่อคืนมันแฮงใส่กลหูเด้อ เอเสเลอสายตูดให้คุณแม่ดูเร็วๆสายตูด เออเออเออ
มันคือเยอะเลย
สายอยู่
เอ็นดีมัน
เออมันทำเลยอ่ะ
เอาผ้าไว้
เออเออ
จะพ่อโคตรแล้วชื่อ
เอาเอาเจ้าเฮา
น้องน้อย
น้องคุณอยู่ไม่ห้องของไม่แจ้งมาเลย
แม่เอ็ดจับจืดไหม จิ๊บจิ๊บจิ๊บไหม อย่าบ่ายน้องเฮียงเด้อไว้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  ร่อนได้สุดสวย เอาเอา
เออ
อืม นี่ คนน้อยกินนมอิ่ม อ่ะยิ้มหวานเร็วๆ ทิพย์ยิ้มหวานด้วย อ๋อ อะไร เออเออ เปลี่ยนสวยเลยเนาะ เอาเอาเอาตามเอา เอาละทิพย์เอาละ ปวดเอวนะทิพย์ มีอยู่ซื้อจะเด้อ ฮะ เย็นแล้ว เออเออ ฮะ แซบย่านเสียงน้องไห้ เบิ่งเปียดเบิ่งเปียดเบิ่งเปียด
น้องน้องเชื่อ มือเอ้ยโอ้ยน้องก็จะจับมือพี่
แซบจับมือน้อง
จับมือกันลูก
รักกันรักกันเร็วๆอย่าดึงมือน้องเด้อ
รักกันรักกันรักกัน ปล่อยก่อนให้ลูกปล่อยก่อนเออ
ไป
โอ้ยเก่งเก่ง
น้องน้อย
ที่กินนมเนาะ
ทิพย์เออน้องซื้อเสลอทิพย์
น้องกินนม เอานั่งลูกนั่งน้องนั่ง นั่งเฝ้าน้องนั่งแม่ เอานั่งลงโอ้โห เก่งเก่งน้องเลย
แม่แซ่บกว่าไข่เฮินละ
อืม
เดี๋ยวคิ้วแม่ม่านพี่เขียนกับใหญ่คือเก่าอยู่พี่ได้เขียนคิ้วใหญ่มันเป็นตามคิ้ว
เว้ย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 เล็บน้องอ่อนเห็นไหม ไม่เบิ่งขาน้อง
อืม
ไม่เห็นขาน้องเห็นไหม ไม่ไปดึงนะมองเขาฉีดยาหมอเขาฉีดยาโอ้น้องเจ็บนอนโอ้
นี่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  แซ่บนี่
ปิดไว้ก่อนนะลูกเนาะเดี๋ยวน้องเราเจ็บเนาะ ปิดไว้นะคะ น้องอย่าร้องไห้นะคะ
แซ่บดินน้ำหนองหน่อย
น้องอย่าร้องนะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่เอาแม่เหยียบขาน้องแล้วนะ
ลงเลย
เขาเบื่อถ่ายรูปได้นี่ มาถ่ายมีฟัง เด้อ อย่าเอ็ดผมหล่อนนะมื้อนี้จะเสาว่าจะได้ออเฮิน
อุ๊ยสวยจังเลยลูกหนูเต้นเป็นไหม เต้นน่านเลยพูดนะโอ้พี่เอเป็นวะ
อะห้อยอะห้อย บุญลงไฟน่ะเล็กจะป้าไปฟ้อนแล้วน้ำทิพย์เนาะ อะห้อยอะห้อย
อุ้ยเฮียงหนูละทีมรู้ เอ็ดเนี่ยคือเก่าหน่อยยกมือขึ้นสองข้างอ่ะ อุ้ยเดินหมุนกันเลยรอบกันเลย
นั่งฟ้อนก็เป็นเลยเนาะ อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานเร็วๆอ่ะยิ้มเห็นฟัน
อ่ะยิ้มเห็นฟันยังไงลูกยิ้มเห็นฟันค่ะ
เดี๋ยวแล้วพอ เอ้ยเฟือ นี่ แอน้อยเยอะนม
แม่เสียบยังไงอยู่ก็เลยจะรู้
น้ำนมแม่เสียบไหลน้อยก็เลยได้เอานมผสมมากินก่อน คือเสียบบ่ ดูดเก่งแต่เด้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลูกมานอนกินนมเถอะ ลูกมานอนกินนมมาเถอะ อุ๊ย
กินเก่งแห้งร่อนนะ จะน้อยก็หลับคนไข้ผู้นี้จะน้อยก็หลับ
มันอืดเลย
จ๊ะเอ
น้ำหอม
๋ ซื้อต้นหอมวะนะ
ชื่อน้ำมนต์
อุ้ยแม่ผมแม่ทั้งหูดังมันแม่
เอาออกลงมาดู
อ๋อ ตาตีมแม่ผม
ยายนะเบิร์ด
เนาะนาง
เออไม่เอาไว้ต้องไปมัน กัน
ใหญ่กับบ่ใหญ่ได้จังเนี้ย ผม
เป็นงามเนาะ
นี่ไง ชื่อน้องเพิ่นเนาะ เอาข้าวหอมบ่
นอนหลาน
เปลี่ยนไป
คุณยายก็เป็นเป็นเป็นแฮง
เอสนี่บ่รู้ละ
ซื้อแลไว้นะ หนูแล่
เนาะเป็นยังไม่ได้รู้รู้
พี่แหล่
โอ้ยมือเพิ่นน่ะ
คนลงมาเวียนแต่ตาเอิ้ง
มันงอไปเพิ่นในมือน่ะมันมาพี่โล
น้องกองน่ะ
น้องแล่
น้องเผืออันนี้น่ะ
พี่แชม ก็คือไข่มุกเลยนะ มีเบื้องหลานแหน่โอ้ย
เยอะอี มีแต่เยอะก็ไปเลยคือปะมีแต่เยอะเลย จะเข้าจะไปเอ็ดเนียนคือเขาซะ
เอาเอ็ดดิเป็น
ยันแต่คนเจ็บเอาลงละ
คือมันไปนำบ่เด้อ ไปหมดเปิ้งเลยมาสุแผ่นเลย
พี่คือบ่บีเลย
โอ้โห เดี๋ยวก็รู้ที่ใครอยู่วันนี้เขาไม่
เอา เพื่อนี่
เขา สงสัยเขา ยานบอกยานคุณยายดอก
อันที่เห็นเข็มเสียบอยู่นี่เขาเอาไว้แล้วฉีดยาหาเส้นเลือดพี่เห็นเด้อแอน้อยไม่ได้เป็นเผลอ
ฉีดยา
คนเนื้อหลายหาเส้นเลือดไม่เห็นเจาะมาเจ้านิ้วเสื้อ นิ้วมือนี่พี่
บ่รู้ละเอาแทงบ่รู้ ฮ่าเวลาจะหายเลยเด้อ
ไปเครื่องสมองวันธรรมดาไปบางห้านาทีนี่ก็มาเดียวเราไปตื่นอยู่
นี่ เสียบไปซื้อไอติมน้ำพ่อ แล่นไวคือเพิ่นเลยนี่เพิ่นเจอไอศกรีม
ไพ่น้องไปจักเล็กข้างน้อง
นี่ แม่แซ่บอยู่สรรหาไปเด้อ เกมทั้งเบิดเลย
เมื่อวานก็เส้นเลือดแตกเลือดกองเต็มพื้นเลยน้องเดี๋ยวฟีดจี้ก่อน
ซื้อซะเลยเนาะคนน้อยซื้อซะเลยเนาะ
คุณยายคนตายใหญ่คนเอ้ยนั่น เสียงอันเดียวกันคักเสียงฮ้องยามเพิ่นเยอะนมนะ แต่มันมีเวลาได้โอ้ย ไม่รู้อะไรสัก อันนี้
น้าเล็กยังถ่ายแม่แซ่บกับน้องน้อยลงมาเบิ่งอีเด้อ
น่าก็ไปท่ายน้องประจักษ์ผม บ่บ่
บ๊ายบาย ซอยกันตั้งซื้อคนน้อยหน่อยเด้อจักละซื้อซะเลยเพื่อมีซื้อมนมน มงคลมงคลก็ เม้น ในอยู่อยู่ YouTube เด้อนะได้ยังเข้าไปอ่าน หาเด้อกะเท่านี้ล่ะ